คือเขาบอกเฮ้ยบุ๋มโง่เปล่าวะจริงๆมันมีช่องว่างให้โกงได้เพียบเลยถ้าเขารู้เขาดีใจเราอะเฮ้ยเขาไม่ต้องรู้หรอกเขาไม่รู้หรอกแต่เรารู้เว้ยเงินมันไม่ใช่ของเราเว้ยอย่าไปเอาเราก็อาจจะโตมาจากครอบครัวคนจีนที่พ่อแม่ทำงานแบบสุจริตก็รู้สึกว่าเฮ้ยเงินที่เราหามามันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราอะคือเราไม่ได้ไปโกงใครอะมันโคตรน่าภูมิใจเลยอะ ชื่อบุ๋มนะคะบุณย์ญานุชนะคะบุญบำรุงทรัพย์ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทฟู้ดแฟชั่นนะคะหรือหลายๆคนก็จะรู้จักในนามของบาร์บีคิวพลาซ่าค่ะและแบรนด์อื่นๆอีกมากมายพี่ว่าพนักงานทุกภาคส่วนนะคะมีความสำคัญการสร้างองค์กรที่ดีหรือเป็นแบรนด์ที่คนรักอะค่ะมันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าคุณทำหนังโฆษณาดีคุณมีตัวแมสคอตดีคุณอาหารอร่อยสิ่งที่สำคัญเลยที่เป็น key หัวใจสำคัญที่จะทำให้ลูกค้ารักเราก็เพราะว่าพนักงานนี่แหละพนักงานนะคะ จะเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ช่วยทำให้ส่งเรื่องราวคิดดีพูดดีทำดีกับองค์กรนะคะไปสู่ภายนอกเนาะ <laughs> สำหรับพี่นะผู้บริหารมันก็เป็นคนนะพื้นเพเรามันอาจจะเติบโตมาจากครอบครัวคนจีนคนทำงานนะนึกแล้วก็สนุกดีไม่ค่อยได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังก็คือตอนเด็กปิดเทอมก็จะหาของมาขายเอาลูกชิ้นทอดมาขายอย่างเงี้ยทอดในครัวบ้านตัวเองนั่นแหละก็ไปขายมาขายหน้าบ้านกับน้องชายอะเวลารถเมล์มาจอดค่ะน้องชายมันจะวิ่งไปหลบหลังบ้านมันคงอายแต่เราพี่หน้าด้านตั้งแต่เด็กอะพี่ก็แบบตะโกนตะโกนซื้อไหมคะซื้อไหมคะพี่ก็ถือคติอันนึงนะก็คือเงินที่เราหามามันหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราอะคือเราไม่ได้ไปโกงใครอะมันโคตรน่าภูมิใจเลยอะยิ่งทุกวันนี้อยู่ตรงนี้มันมีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะจะจะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งมีครั้งหนึ่งอะค่ะก็คือมีคนรู้จักแล้วกันคนหนึ่งอะค่ะเขาก็มาเสนอว่าเอ้ยเนี่ยบุ๋มเอาเปล่าเนี่ยถ้าถ้าพุชให้บริษัทเนี้ยซื้อสื่อที่เขาได้เขาจะเอาเงินทอนมาให้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเงินทอนเอาแต่ทั้งหมดที่ทอนมาเอาไปเป็นส่วนลดให้บริษัทไปเลยนะคือเขาบอกเฮ้ยบุ๋มโง่เปล่าวะอะไรเงี้ยถ้าเฮ้ยถ้าเขารู้เขาดีใจเราอะเฮ้ยเขาไม่ต้องรู้หรอกเขาไม่รู้หรอกแต่เรารู้เว้ยถ้าเรารู้สึกเราอิ่มกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะ เราก็ไม่ต้องตะกะพี่อาจจะเป็นคนอิ่มง่ายมั้ง <laughs> สุขง่ายอะแต่เข้าใจเลยนะว่าความอิ่มของแต่ละคนไม่เหมือนกันยิ่งตอนนี้ยิ่งเข้าใจมากๆว่าถ้าคนเราเราไม่อิ่มอะเราก็คงให้ใครไม่ได้คิดออกปะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจะอิ่มแบบไหนที่เราโอเคแล้วเนาะอันที่สองอะค่ะพี่อาจจะเป็นคนดูปัญญาอ่อนเนาะพี่เป็นคนเชื่อเรื่องบุญกรรม <laughs> พี่เชื่อเรื่องนี้พี่ว่าแบบมันอาจจะดูเป็นเรื่องติงตองนะแต่ว่าไม่รู้เด็กยุคใหม่มันเชื่อเรื่องนี้กันอยู่หรือเปล่าแต่พี่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกมันอยู่ในใจพี่กลัวว่าชาติหน้าพี่ต้องมาคืนเขาอะบางทีคนบอกเฮ้ยปู่โง่เปล่านรกไม่มีหรอกบางที นรกชาติหน้ามันก็ไม่เห็นเนาะแต่ว่านรกปัจจุบันน่ะมันมีจริงอะแล้วอีกอันนึงก็คือพี่อายอะพี่มีลูกอะแล้วพี่ว่าท่อนหนึ่งเลยที่ทำให้พี่เป็นอย่างทุกวันนี้เพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยากให้ลูกภูมิใจเว้ยในฐานะที่พี่เป็นแม่ของลูกและพี่ก็เป็นแม่ของน้องๆในองค์กรพี่เองอะพี่ก็คงไม่อยากสร้างสิ่งนั้นขึ้นมา พี่กำลังจะบอกว่าถ้าวันเองอะลูกกลับมาที่บ้านพร้อมกับกล่องดินสอที่พี่ไม่ได้ซื้อให้อะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเออมามี เอามาให้แล้วเนี่ยกล่องดินสอแล้วพี่จะไปบอกว่าเอ้ยน่าสวยดีเนอะเอาไปไหนอ๋อหยิบมาจากของเพื่อนที่โรงเรียนเออกล่องน่ารักดีแค่ประโยคที่อยู่พูดแค่นี้กลายเป็นว่าพี่กำลังจะบอกกับลูกว่าพี่โอเคในสิ่งนั้นนะถ้าถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะก็เท่ากับว่าเราอะอนุญาตให้ลูกเราอะค่ะเริ่มหยิบกล่องดินสอคนอื่นกลับมาที่บ้านเราทุกๆวันแล้ววันหนึ่งอะเขาอาจจะไม่ได้หยิบแค่กล่องดินสอถ้าเรามีคนโกงในบริษัทอะค่ะแล้วเราปล่อยให้เขายังอยู่นั่นหมายถึงว่าเรากำลังจะบอกทุกคนในองค์กรที่เหลือว่าคุณทำสิ่งนี้ได้ถ้าเรารู้ว่าคุณเอาเงินบริษัทไปอะมีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ ไล่ออกสถานเดียวต่อให้เราจะเคยรักกันมาแค่ไหนก็ตามความดีในอดีตมันเป็นคนละเรื่องกับความเลวที่คุณทำแล้วก็ข้อสามพี่รู้สึกว่า สังคมเรามันต้องการคน คนแบบถ้าประเทศไทยคิดแบบนี้เยอะพี่ว่าเราจะเปลี่ยนนะเรารวมกัน one voice อะถ้าเราทุกคนเป็นคนที่อิ่มง่ายสุขง่ายเป็นคนดีเราก็จะเห็นประเทศไทยเป็นแบบที่เราอยากเห็นนะบางทีการที่เราอยากจะเปลี่ยนอะไรนอกเหนือจากสิ่งไกลๆของเรามันเปลี่ยนยากอะก็เปลี่ยนจากตัวเองก่อนนี่แหละเปลี่ยนจากที่พี่เคยเป็นบุ๋มอีกแบบนึงเปลี่ยนมาเป็นบุ๋มทุกวันนี้ทำจากในครอบครัวเราเองก่อนทำจากในบริษัทเราเองทำจากในทีมงานเรา สามสี่ คนสร้างให้มันเกิด culture แบบนี้ที่มันดีแล้วคิดดูถ้าคนคิดอย่างเงี้ยพี่คิดอย่างนี้องค์กรเราคิดอย่างนี้ก็มีหนึ่งบริษัทหนึ่งทีมเราค่อยๆเริ่มคิดแบบนี้ มันก็จะเกิดเป็นเหมือนออกซิเจนที่มันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆถ้าวันนี้เองเราอยากเห็นสิ่งอะไรที่มันเปลี่ยนนะคะก็คือต้องเริ่มจากตัวเราแล้วก็ต้องลงมือทำ ทำในแบบที่เราทำได้อะ ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่นล่ะคะ